บ่หนาวติ บ่ครับ อากาศเย็นดีสบายครับ อากาศสบายๆ หายคิดถึงแล้วค่ะ <laughs> โทรหากันอยู่ โอ้ย ไม่ทำ บ่ครับ นกนี่ส่วงเงินมาเฮ็ดได้เนาะครับ นกเก็บเงินส่วนเขามาเฮ็ดได้ครับ นกเก็บกันครับ ส่วนหนูสิใช้หนี้แล้ว <laughs> อันยองฮาเซโย มานั่งเบิ่งบ่าวบอกตบปากเดี๋ยวพ่อใหญ่ไปเลย กลับวันไหน อากาศเย็นสบายครับ อากาศเย็นดี คิดฮอดไลฟ์แล้ว โอ้ ขอบคุณครับ คิดถึงเหมือนกัน อยากไปไลฟ์สดแล้ว อยากกลับก่อนด้วยซ้ำครับ บอสนกไม่ให้กลับ มีร้านไทยไหมคะ เขาบอกว่าเยอะเลยครับ แต่หนูยังไม่ไอ้นั่นครับ หนูยังไม่ได้เห็นสักร้านเลยอะ ฝากถึงเจ้าของร้านอาหารไทยนะครับ ฝากถึงเจ้าของร้านอาหารไทยนะครับ ทักมาหาหน่อยครับ แล้วก็มารับลูกไปกินข้าวเลย หนูอยากกินตำบักหุ่งแฮง ครกละพัน หนูก็สิจ่าย หนูเออ หนูอยากแฮงนะครับ หนูอยากกินข้าว อยากกินตำบักหุ่ง หนูอยากกินตำบักหุ่งครับ อยากกินอาหารไทย มารับหนูนะครับ นัดกัน ถ้ามาโรงแรมไม่ถูก หน้าโรงพยาบาลบาโนบากิก็ได้ครับ หน้าโรงพยาบาลบาโนบากิ บ้านเพิ่นสะอาดบ่จ้า สะอาดมากครับ ถ้าถอดเกิบย่างก็ยังตีนยังบ่เปื้อนเลยอยู่นี่ อีหลี หนูงึดคัก หนูงึดว่า ทั้งๆ ที่มีก็มีหยังก็มี แต่ว่าสะอาด โอ้ นางขี้ไก่เดียมดาก รถไฟแล่น อยากไปเที่ยวเกาจัง อันยองฮาเซโย เกาหลี ถามว่าเรื่องมากไหม ก็เรื่องมากอยู่นะ อีหลี เรื่องมากอยู่ เหมือนที่โนโดน ตม. ตรวจอะครับ มาทำอะไรไหม มาหยัง ใส่ตั๋วเครื่องบินกลับ มันถามมัน หาฮอดตั๋วเครื่องบินกลับ สิเมือมื้อใด มันถามแหม กูเมืออยู่ดอก ว่าจะบอก ว่าสิจ่มให้มันจักบาทอยู่ กูสิเมืออยู่ บ่แม่นบ้านกู ว่าสิว่าอยู่ กูสิมาอยู่หยังบ้านมึง ว่าสิว่าอยู่ นะครับ กูสิมาอยู่มาหยังบ้านมึง ซั่นดอก บอส บอส ฉันคืออยากส่งกับแกล้มไปเจ้า บ้านเมืองสีครับ มาให้ดูทางเดิน สะอาดสะอ้านครับ ขี้ดินสิมีแต่นี่ อยู่ในกระถางนี่ครับ ขี้ดินนี่มีในกระถาง สะอาดสะอ้านครับ บรรยากาศดีด้วย ว่าอัน กูสิมาอยู่หยังบ้านมึงซั่นดอก พาน้องมาเฮ็ดนาซั่นดอก ตม. ถาม ภาษาเกาหลีบ่ออกครับ คันสินั่งรถไฟไปหม่องตัวเขตคังนัมอิหยังน่ะ มันสิมีร้านอาหารเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวบ่ไปดอก ได้ย่างเล่นซื่อๆ มื้อหน้าค่อยสิไปกินปลาหมึก สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง 3,000 ครับ จ้า หนูคือบ่ค่อยมีคนระมัดระวังเลยจ้ะ โอ้ อยู่นี่ปลอดภัยครับ โอ้ มาตรฐานความปลอดภัยเขาสูงอยู่ครับ ของเมื่อคืนนี่น้องเบนลืมไว้ ก็บ่หายครับ กลับไปก็เห็น ฮ่มจั่งซี้ ย่างเข้าร้าน เอาไปเสียบไว้ แยกไว้ บ่มีผู้ใดเอาของกันครับ นี่ นิสัยดีมาก คนเกาหลีนิสัยดีจริงๆ ต่างจากคนไทยบักคัก ของวางอย่าง อุ้ย ของไผนอ เอากันนะจั่งซี้นะ คนเกาหลีมารยาทดีมากเลยนะครับ